โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Kwanjai roblox
ขวัญใจ Roblox
ก็วันนี้นะครับผมเราจะมาทำการเล่น Blue Lock ใน Roblox กันนั่นเอง ก็บอกเลยนะว่าอันนี้เราก็ฝึกมา แล้วนะผมว่าเออเราต้องเก่งอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ซ้อมกันแล้วนะครับ มามาดูกันดีกว่าว่าฝีมือเราจะเก่งไหมหรือว่ากาก มา เฮ้ยเขาต้องเอาก่อนนี่ เฮ้ยแป๊บนึงนะ ขอขอละกันเอา อืม โอ้เพื่อนอะ เพื่อนกากอะวิแต่งตัวเป็นลินด้วยเหรอพี่ได้ ได้เลยได้เลย มา ไปก่อนไปก่อนขึ้นหน้าไปก่อน โอ้ยแย่ ตามตาม แป๊บนึงนะ ไป เพื่อนก็กันหน่อยเออ มาดิ เตะไปไหนอะน่ะ โอ้โห เก่งกันจัง โหสามร้อยประตู เหลือเชื่อ ไม่ มา ขอหน่อยเหอะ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 โอ้ย เริ่มโมโหละ เพื่อเพื่อ
ゲームレベルを上げる。
ฉันกำลังนำเกมไปนี้นี่
ついてこれるバカだけに次の景色を見せてやる。
เร็วจัง อุ้ยเพื่อนโดนลอดดาก
お前は俺を超えられない。
ยิงเลยเหรอ สูดเลยซีเลยสามสูตรเลยเหรอพี่ ขอบ้าง โอ้ ท้อแล้วว่ะ เริ่มท้อ โอ๊ย ขอเปลี่ยนแปลงทีมได้ไหมเนี่ย <laughs> โกง พี่พี่ก็ตึงเกินไหม พี่ก็ตึงเกินไปไหมพี่ โอเคแข่งขันจบลงแล้ว เย่เอ้าไม่ถือถ้วยได้ไงอะเฮ้ยอะไรวะ เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ โอเคเราจะลองเป็นกองหน้าอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค เอ่อตอนนี้เราใช้เอ่อของโอโตยะอยู่นะครับผม ก็ตอนนี้เราใช้ของโอโตยะใช่ไหม เราอยากได้ของ หุย เราอยากได้นี่อ่ะ จิปะกูต้องรีบสกัด เราอยากได้ของนางเงียนางเงียแบบหล่อแล้วก็ดี นะฮะ มา เราไอหัวโลนปะ มาขอกันเลยไอโลน ข้างนอกส่งให้ใครอ่ะ ไปเพื่อนหยิบเพื่อนหยิบมาส่งมาส่งมาเพื่อนส่งมา เพื่อน เยี่ยม จุ่ม เย้เอาชิ แม่ม เก่งเหลือเกิน ไว้ไว้หลอกไม่ได้ไว้หลอกไม่ได้ อืม สงสารเพื่อนอะ เฮ้ยเพื่อนตึง เพื่อนเพื่อนเพื่อน เราเชื่อว่าเพื่อนทำได้เพื่อน
ゲームレベルを上げる。ついてこれるバカだけに次の景色を見せてやる。
ไปเลย let's go เพื่อน เพื่อนต้องเฉิดแล้วอะ เพื่อนไม่น่าจะส่งให้แล้วอะไปเลยเพื่อนเฉิดเลย เอาเพื่อน โอ้ย นี่เราดาบ
お前は俺を
Let's go เลยเพื่อน
超えられない。
ไปเลยเพื่อนไป เฮ้ย ตึงเกิน ตึงเกิน พี่ก็ตึงเกินบางทีอะ มา เฮ้ย เอ้ย มันหายไปไหนอะขอเลยละกัน เฮ้ย มีคน มีคนตาม อะไรวะ